ดีแล้วที่ถอน วิษณุตำหนิตัวเอง รัฐบาลที่แจงกฎหมายขายที่ดินให้กับต่างชาติไม่ชัด ดีแล้วที่ถอน วิษณุตำหนิตัวเอง รัฐบาลที่แจงกฎหมายขายที่ดินให้กับต่างชาติไม่ชัด 8 พฤศจิกายน 2565 นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมคณะรัฐมนตรี ช่วงรัฐมนตรีถึงกรณีที่กระทรวงมหาดไทยจะถอนร่างกฎกระทรวงการได้มาซึ่งที่ดิน เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าวตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนโดยการดึงดูดคนต่างด้าวที่มีศักยภาพสูงสู่ประเทศไทยทราบว่ากระทรวงมหาดไทยจะเสนอครม.ขอถอนร่างดังกล่าวเพื่อนำกลับไปพิจารณาใหม่นำไปรับฟังความคิดเห็นของประชาชนภายในเวลา 15 วันจึงต้องนำเรื่องมาเข้าครม.เพื่อขออนุมัติก่อนหลังจากพิจารณา 15 วันแล้วจะนำร่างกลับมาที่ครม.อีกครั้งหรือไม่ก็ได้ ผู้สื่อข่าวถามว่า เมื่อถามว่าร่างกฎหมายฉบับปี 2545 จะเรียกว่าขายชาติได้เช่นเดียวกันหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบไปพูดกันเองว่ากฎหมายขายชาติแต่ตนไม่เห็นว่าการเอาที่ดินขายแบบนี้เป็นการขายชาติส่วนจะเรียกว่าขายชาติก็เรียกไปเพราะการที่คนต่างด้าวจะได้มาซึ่งที่ดินมีหลายวิธีคือการเช่าระยะยาวการเช่าตามร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการให้เช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมเช่าได้นาน 90 ปีและได้มาด้วยการซื้อคอนโดมิเนียม 49% ของตึกทั้งหลัง นอกจากนี้อาจได้มาโดยสนธิสัญญาซึ่งมีคนต่างด้าวได้มาเยอะแยะโดยการประกาศกฎกระทรวงฉบับปี 2545 เป็นการออกตามความในประมวลกฎหมายที่ดินที่แก้ไขจากปี 2542 ในช่วง IMF จึงออกกฎกระทรวงให้ขายที่ดินได้ในปี 2545 นับจากวันนั้นถึงวันนี้ 20 ปี มีคนต่างด้าวซื้อที่ดินทั้งหมด 10 ราย โดย 2 รายได้สัญชาติไทย และในจำนวน 8 รายไม่มีใครซื้อ 1 ไร่ มีแค่ 1-200 ตารางวา เพื่อปลูกที่อยู่อาศัย เพราะเห็นว่ากฎกระทรวงเป็นภาระยุ่งยาก สู้ซื้อผ่านนอมินีไม่ได้ เพราะสามารถซื้อ100 ไร่ก็ได้ จึงเลี่ยงไปซื้อผ่านนอมินี หรือตั้งบริษัทขึ้นมาถือหุ้นเอง 49% และให้คนไทย 49 และเหลือ 2% เอาจากที่ไหนมาอุดช่องไว้ได้ จึงกลายเป็นว่าไม่ใช่เป็นบริษัทของคนต่างด้าว และจะซื้อที่ดินหมื่นไร่ก็ได้นายวิษณุกล่าวว่ากระทรวงมหาดไทยได้ดูแล้ว เห็นว่าควรจะปรับให้เหมาะสม และการแก้ไขครั้งนี้ไม่ได้เปิดให้คนต่างด้าวทุกคน เสื่อผืนหมอนใบมาจากไหนมาซื้อก็ได้ แต่ให้เฉพาะคน 4 ประเภทคือ 1. คนต่างด้าวฐานะดี ซึ่งมีวิธีตรวจสอบได้ 2. คนต่างด้าวที่เกษียณที่ต้องการมาอยู่เมืองไทยในระยะยาว 3. คนต่างด้าวที่มีทักษะสูง และ 4. ต่างด้าวที่จะเข้ามาลงทุนในไทย โดยมีข้อกำหนดอย่างเดียวกันคือ ต้องเอาเงินมาลงทุนในไทย โดยการซื้อหุ้นต่างๆ 40 ล้านบาท จะมาฝากแบงค์ไม่ได้ ซึ่งต่างจากกฎหมายปี 2545 ที่คนต่างด้าวสามารถซื้อได้หมด แต่ฉบับนี้จำกัดแค่คน 4 ประเภทเท่านั้น และเงินที่จะซื้อหุ้นมีกำหนดเวลา 5 ปี แต่ฉบับนี้ลดลงมา 3 ปี ผู้สื่อข่าวถามว่าการที่ยอมถอยกฎหมายดังกล่าว เป็นเพราะประเด็นทางการเมืองหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าทุกสาเหตุรวมกัน ทุกคนรวมด่าว่าขายชาติก็ต้องเอากลับไปทำความเข้าใจ เรื่องนี้ผมตำหนิรัฐบาลรวมถึงตัวผมเองด้วย ว่าตอนชี้แจงไม่ชี้แจงให้ชัดเจน และอาจจะเคราะห์ร้าย เป็นเพราะการพิจารณาวันเดียวกับกฎหมายสุรา จึงตีกันสองเรื่อง คงทำให้อารมณ์คนพุ่งขึ้นไป และคิดว่าดีแล้วที่จะถอนเอากลับไปทำให้ดี เปิดรับฟังความเห็นและปรับปรุงให้เข้มงวด และบางสิ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์กันในขณะนี้ เพราะหลายข้อถูกต้องตามที่วิจารณ์ กลับไปทำให้ดี กลับมาก็ใช้ฉบับของปี 2545 นายวิษณุกล่าว เมื่อถามว่าหากไม่ต้องการถูกเรียกว่าขายชาติ ใช้วิธีการให้ต่างชาติเช่าดีกว่าหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าการให้เช่าดีที่สุด แต่ไม่ดึงดูดความสนใจจากนักลงทุนเท่าที่ควร เมื่อถามว่าเสียดายหรือไม่ที่ร่างกฎกระทรวงฉบับนี้ถูกถอนออกไป นายวิษณุกล่าวว่าไม่เสียดาย เฉยๆ สำนักข่าววิหกนิวส์รายงาน
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป